ก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ต่อด่านต่อไปเลยนะครับ นี่ยิงลูกระเบิด ลูกระเบิดสไลด์ ระเบิดไปโดนนะครับ อันนี้ไม่ถึงนะครับ เอาใหม่นะครับอันนี้น่าจะได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ด่านนี้นะครับ ยิงยังไงครับ นี่ระเบิดก็ กระเด็นออกมา นี่อันนี้ก็ได้นะครับ พูดถึงเล่นไม่ยากนะครับเกมนี้นะครับ แค่ต้องบางด่านต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ นี่ บางด่านเราเล็งไประเบิดมันก็เด้งกลับมานะครับ มันก็ไม่ระเบิดนะครับ ไม่ทำให้คู่ต่อสู้ ล้มได้นะครับ นี่ บางด่านก็ง่ายมากเลยนะครับ บางด่านก็ต้องใช้ ความพยายามนิดนึงนะครับ เหมือนด่านนี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เราก็ยังยิงไม่ได้นะครับ เปิดทางก่อนนะครับ ลูกแรก ทีนี้ลูกที่สองนะครับ ลูกนี้น่าจะได้นะครับ กว่าจะได้นะครับ ต้อง ใช้ไหวพริบนิดนึงนะครับ บางด่านนะครับ อันนี้ยิงเพื่อ นี่นัดเดียวก็ได้เลยนะครับ อันนี้ยังไงครับ ระเบิดถึงไหมครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ยิงเพื่อเปิดทางด่านนี้ง่ายนะครับ ใครเคยโหลดมาเล่นกันแล้วบ้างนะครับ คอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับ นี่ตัว ที่เราจะเลือกมาเล่นนะครับ นี่ ด่านนี้ต้อง อย่ายิงให้โดน คนเสื้อขาวนะครับ ต้องยิงให้โดนคน ชุดสูทสีดำนะครับ อันนี้ยังไงครับ นี่โชว์ความแม่นกันหน่อยนะครับ คนเสื้อขาว ที่ยืนอยู่นะครับ เป็น อยู่ฝั่งเดียวกับเรานะครับ เราต้องอย่ายิงให้โดนนะครับ นี่พอดีนะครับ เกือบไปนะครับ เราต้องอย่าให้โดนคนเสื้อขาวนะครับ นี่นัดนี้ก็พลาดไปนะครับ ถ้าโดนคนเสื้อขาวเห็นไหมครับ ก็จะไม่ผ่านนะครับ คนเสื้อขาวอยู่ฝั่งเดียวกับเรานะครับ ต้องให้โดนคนเสื้อดำนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย